สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ Fear Index สามสิบสี่ จากเมื่อวานนี้ สามสิบแปด กับบรรยากาศที่ยัง fear อยู่ คนยังกลัวอยู่ นักลงทุนไม่รู้ว่า ถ้า long ตอนนี้เปิด long ก่อนได้ปูหรือเปล่านะครับข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเมื่อคืนงาน National Association for Business Economics ที่ลุงเจริญไปพูด ห้าทุ่มยี่สิบเวลาไทย ลุงเจริญพูดดี หลายสื่อข่าวรายงานว่า ลุงเจริญพูด bullish บางสื่อข่าวบอกว่า ลุงเจริญพูดปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าพูดเข้าเป้านักลงทุน เข้าเป้านักลงทุนตรงที่ว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบที่แล้วแกพูดยังไง เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบต่อไปน่าจะยังเกิดขึ้นก็คือลดดอกสองครั้งยี่สิบเก้าตุลากับ สิบ ธันวานะถึงแม้ government shutdown จะไม่มี Data เนี่ย แต่จากข้อมูลเอกชนบางส่วน ลุงเจริญยัง confirm ว่าน่าจะลดดอกนะครับ ทีนี้ลุงเจริญทุกครั้งส่วนใหญ่เวลาไปพูดงานไหนเนี่ย แกจะเหมือนเดิมอารมณ์เข้าเรื่องเลยเนื้อเนื้อมาถึง Good morning Good afternoon แล้วก็พาชาวบ้านชาวช่องไปดอย แต่เมื่อคืนเนี่ยอารมณ์ดีนะอารมณ์ดีเพราะอะไร แกได้รางวัล Adam Smith Award นะ Adam Smith เป็นพระบิดา ไม่ใช่พระบิดาวงการปลาร้าแต่เป็นพระบิดาวงการเศรษฐศาสตร์นะครับ รางวัลที่ได้เมื่อคืนเนี่ยเป็นรางวัลเกียรติคุณสูงสุดจากสมาคม พอรับรางวัลปุ๊บ ลุงเจริญเล่นกล้องนะแกบอก อ้าวกล้องอยู่ไหนถ่ายผมหรือเปล่า
Thank you very much. You got a camera somewhere?
I thought we did, but maybe not.
There we go. We don't have a camera. There we go.
และแกพูดมันว่า ผมชอบสมาคมนี้นะ สมาคมเนี้ยคุยเรื่องเศรษฐศาสตร์ ไม่มีใครมองผมด้วยหางตา ถ้าเทียบกับที่อื่นเนี่ย ไปพูดทีไรเหมือนกับมีคนพยายามจ้องแกมองแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือโดยรวมเนี่ยอารมณ์ดี และคำพูดของแกเนี่ย เมื่อคืนแกเปิดคล้ายกับ เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบก่อน แกบอกว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยไม่การันตีนะ ภาวะเงินเฟ้อระยะสั้นยังเป็นขาขึ้น แต่ระยะยาวอยู่ในจุดที่ผมประเมินไว้ มุ่งหน้าสู่เป้าหมายของเฟดที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะไฮไลท์คืออะไร ไฮไลท์คือคำพูดที่บอกว่าตลาดแรงงานเนี่ยมันทำให้เฟดยังเดินหน้าเข้าสู่เส้นทางการลดดอกเบี้ย เพราะความเสี่ยงของตลาดแรงงานที่การจ้างงานอ่อนตัวลง คนตกงานเพิ่มขึ้น มีน้ำหนักมากกว่าภาวะเงินเฟ้อที่อาจได้รับผลกระทบจากภาษีศุลกากรนะครับ พอลุงเจริญพูดคำนี้ปุ๊บ ทุกสื่อข่าวทวีตทันที แผนเดิมลดดอกสองครั้งนะทีนี้ลุงเจริญบอกว่า No risk free path นะ risk free path ก็หมายถึง หรือ no risk free path หมายถึง ถ้าโฟกัสเรื่องตลาดแรงงาน ก็ไม่ได้หมายความว่า ภาวะเงินเฟ้อจะปลอดภัย และเช่นกันถ้าโฟกัสภาวะเงินเฟ้อก็ไม่ได้หมายความว่าตลาดแรงงานปลอดภัย เราต้อง balance ไปพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้มีคำถามเรื่อง เอ ไอ นะ มีคนถามว่าท่านคะ ไอ้ เอ ไอ เนี่ยจะกระทบตลาดแรงงานหรือเปล่า ลุงเจริญไม่ค่อยกล้าตอบเท่าไหร่ แกพูดประมาณว่าเทคโนโลยีเนี่ยส่วนใหญ่ช่วยในเรื่องของการผลิต มันจะยกระดับความเป็นอยู่ ยกระดับคุณภาพของคนอเมริกัน สถานการณ์เรื่อง เอ ไอ กับตลาดแรงงานเป็นอะไรที่เราต้องดูกันต่อไป ตอนนี้เรายังไม่รู้เราตอบไม่ได้นะครับ ส่วนอีกไฮไลท์คือในเรื่องของ balance sheet งบดุลของเฟด ลุงเจริญบอกว่าสภาพคล่องในตอนนี้มันเริ่มตึงตัว เฟดอาจจะต้องชะลอการลดงบดุล หรือชะลอการทำ คิว ที พูดง่ายๆคือจะหยุดดูดเงินออกจาก ระบบ
Eyes might glaze over.
แต่ยังไม่มีวันนะ ลุงเจริญบอก
Um,
ยังไม่มีกำหนดทั้งสิ้น ขอดูข้อมูลหลายๆด้านก่อนตัดสินใจนะครับ คือตอนนี้ยังไม่พูดเรื่องการทำ คิว อี แต่พูดว่า คิว ที เนี่ยใกล้จะจบแล้ว ใกล้เริ่มพิธีพิมพ์เงินแล้วนะ โดยรวมเนี่ยเพื่อนสรุปได้ว่าลุงเจริญพูดดีนะ ถึงแม้จะไม่มี Data เนี่ย แกพูดค่อนข้าง bullish ทั้งนี้สถานการณ์ตอนนี้เรายังอยู่ในสถานการณ์ government shutdown Data เราก็ไม่รู้ และสำคัญสุดสิ่งที่ขยับตลาด คือสงครามการค้าจีนกับสหรัฐอเมริกา คำพูดลุงทรัมป์การโพสต์ของลุงทรัมป์จีนจะหยุดซื้อถั่วเหลืองจากอเมริกาไปซื้อของบราซิล แล้วก็ลุงทรัมป์จะเอาคืนจะขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะก่อน หนึ่งพฤศจิกาก็ได้ เท่าไหร่เป๊ะๆก็ยังไม่รู้นะครับแต่ข้อดีคืออะไรข้อดีคือล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าวาฬที่ตั้ง short position วันศุกร์ปิด short position แล้วนะแล้วมันก็มีการแชร์ภาพลูกลุงทรัมป์ประมาณว่าโอเค dad I'm closing my short position now นะโอเคครับพ่อผมปิด short position แล้วนะมันเป็นภาพมีมที่ไม่ได้เจาะไปที่ลูกลุงทรัมป์โดยตรงหรอก แต่มันเจาะในลักษณะที่ว่าคนในเนี่ยปิด short position แล้ว คนในที่รู้ว่าจะมีนโยบายอะไรออกมาพร้อมที่จะปั่นตลาดเนี่ย ตอนนี้ปิด position แล้ว บางคนมองว่าอาจจะเป็นเรื่องดีตลาดกำลังจะดีดตัว recover V shape หรือเปล่า ทั้งนี้เราก็ไม่รู้เพื่อนๆ เราไม่รู้ว่าเขาปิดตรงเนี้ย เขาไปเปิดที่อื่นหรือเปล่า หรือเขาปิดเขาจะเปิดใหม่หรือเปล่า โดยรวมบรรยากาศ นักลงทุนสายลองยังไม่กล้าเปิดลองก่อน เพราะไม่รู้จะได้ปูดหรือเปล่า เป็นอะไรที่ ต้องตั้งการ์ดสูงๆ ดี ซี เอ และดูกันต่อไป วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอทั้งปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง เอ็กซ์ อาร์ พี จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ บี เอ็น บี อยู่ในมือก็ถือต่อไปหรือจะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนลูนางแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันคลื่นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเดียวกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป